คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสอนวิธีการใช้งานเชื่อมต่อกล้อง u1000 นะครับ อีกวิธีหนึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านระบบ Wi-Fi Hotspot นะครับ วิธีขั้นตอนก็ทำตามนี้เลยนะครับผมเปิด Wi-Fi ที่ตัวกล้องก่อนนะครับ
ที่สมาร์ทโฟนของคุณ เชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi ที่มีชื่อขึ้นต้นด้วย Thinkware
โอเคเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ Setting ที่โทรศัพท์ เชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวกล้องก่อน Wi-Fi ของตัวกล้องจะชื่อ thinkware นะครับ ถ้าเกิดขึ้นให้ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านก็จะเป็น 1234567 8 นะครับ พอใส่เสร็จแล้วรอมันเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ เข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลยครับ
ได้เชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
เข้าไปที่ตัวรูปกล้องด้านล่างซ้ายนะครับ วิธีจะให้ตัวกล้องเชื่อมต่อ Wi-Fi Hotspot อัตโนมัตินะครับ เข้าไปที่ ตัวแถบที่เป็น รูป Wi-Fi ตรงกลางตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว Add Network เข้าไปที่ u1000 แล้วก็กด next เสร็จแล้วตัว Hotspot ตรงนี้ครับ ให้ใส่ชื่อเป็น Wi-Fi ของโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป เสร็จแล้วกด Input Complete ได้เลยครับ
ได้หยุดการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
พอต
เครื่องจะค้นัพบฮอตสปอต
วกล้อง
Wi-Fi
ลองให้ค้นหา Hotspot เสร็จปุ๊บ
เปิดฮอตสปอตส่วนบุคคลของคุณ
เราก็ไปเปิด Hotspot ที่โทรศัพท์ได้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตัวกล้องจะเชื่อมต่อ Hotspot อัตโนมัติเลย
ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้ว
พอตัวกล้องร้องว่าได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่ง เราตัวนี้เราก็ปิดทิ้งไปได้เลยนะครับ เวลาการใช้งานครั้งต่อไปนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เราก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ แล้วก็ ให้เลือกตัว Connect ตัวนี้เป็น VIA Hotspot นะครับ
ได้เชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้มาแล้วก็ กดกากบาทออกไป เสร็จแล้วก็อากี ในส่วนของ ข้อมูลการใช้งานให้หมดนะครับ เท่านี้ก็สามารถเชื่อมต่อ ในระบบของ Wi-Fi Hotspot ได้แล้วนะครับ แต่ทุกครั้งที่เราจะเชื่อมต่อ Wi-Fi Hotspot ได้โทรศัพท์เราต้องเปิด Wi-Fi Hotspot ก่อนนะครับ โอเค หลังจากเราทำการตั้งค่ากล้องให้สามารถเชื่อมกับ Wi-Fi Hotspot ได้อัตโนมัติแล้ว วิธีการเข้าใช้งานนะครับ ก็คือง่ายมากเลย เปิด Wi-Fi Hotspot ที่ตัวโทรศัพท์ก่อนนะครับ เป็น Personal Hotspot กดเปิดไว้ ตัวกล้องจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi Hotspot เองเลยอัตโนมัติ สังเกตได้ที่แถบ ท้ายด้านบนเลยจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ แล้วก็ตัวกล้องจะร้องว่าเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้ว
ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้ว
ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วพอมันเชื่อมต่ออัตโนมัติได้แล้ว เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลย เลือกตัวเลือกด้านล่างที่เป็นแถบสีเทาๆนะครับ ที่เป็น u1000 เลือกเป็น Connect via Hotspot
ได้เชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สามารถใช้งาน ดู Live View ดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ทั้งหมดเลย โอเคครับ